สวัสดีครับมันกสุภาพมาปรุงไอ้เมนูแตงโมครับ นี่ครับเป็นดินที่ผมผสมแล้วนะครับตัวนี้นะ เดี๋ยวไอ้พวกนี้ยังทันได้ผสมครับ ผสมกับดินล้วนครับ ตัวนี้เป็นดินล้วนเดี๋ยวตัวนี้เป็นดินใบก้ามปูครับ ที่ผมหมักไว้ตอนนั้นนะ นี่ครับมีแตงโมครับนี่ มีแตงโมผมพอไปแล้วครับสองคืนครับนี่เริ่มออกห่างแล้วครับ เอาขึ้นหน่อยเปิด เปิดขึ้นเบิ่งวุ้นนี่ครับ ไหนเอามือออกที่นี่ นี่ครับ เริ่มออกห่างแล้วครับสองคืนครับ ตอนนี้ผมก็ไปผสมดินไอ้ไว้แล้ว แต่ว่ายังบ่แล้วอยู่ เดี๋ยวจะผสมใหม่ครับ แต่ว่าตัวนี้ห่างออกยาวครับตัวนี้นะ นี่ครับ เพิ่นเริ่มปรุงหางแล้วเริ่มออกเบี้ยแล้ว เดี๋ยวเตรียมลงดินครับบัดเทื่อนี้ มาเบิ่งผสมดินกันเลยครับทีนี้ครับ
ผสมดิน
ผสมดินทีนี้ครับ
ตาเท่ ตาเท่ตาเท่
มาเฮ้ซอย เอ๊ะอ่า ใส่ดินไปเลย อันนี้ก็ประมาณเกือบเต็มสอบครับ มือสั้นสามของสอบ แต่ก็ใส่ดินใส่ใบก้ามปูครับ นี่ แต่มันเริ่มเป็นดินแล้วครับนี่นะ แม่นเฮาขยี้มันก็เป็นดินแล้วมันก็เปื่อยแล้วนี่คุยแล้วครับนี่ นี่ครับ ดินใบก้ามปูที่หมักไว้ตอนนั้นครับ ผสมเข้ากันเลยครับทีนี้ ผสมกันมันก็จะเป็นส่วนพอดีเลย ปลูกแตงโมครับปลูกไปกินเอง นี่ครับที่ดินที่ผสมแล้วแหละครับทีนี้ครับ ประเทศนี้ก็เอาไว้ใส่สอบครับ ใส่สอบก็กประมาณครึ่งสอบครับใส่อยู่ประมาณ ส่วนประมาณสนิทประมาณครึ่งสอบ ที่เรียกกับภาพลงครับ ใส่สอบเลยเลยจังจอหูน้ำออกครับ ประมาณสิบสองหูจอขาละหกหู ผมลืมจอได้ที่แรกครับจอที่แรกสึกง่ายกว่า เอาสอบสอนสอบแล้วเขาก็เอาเลขสี่จอใส่เลยคือจอทีเดียวคือว่าได้หลายหูครับได้หลายสอบ นี่ก็ภาพสอนลงไปเลยครับให้มันได้ประมาณครึ่งหนึ่ง นี่ครับ ภาพปากสอนลงไปเลย นี่กล้วยดินลงใส่ครับ
รถ รถฮะ รถอะไร
กูจะต้องใส่แล้วแล้วเทื่อนี้เดี๋ยวจะเป็นการไอ้ เจาะหูครับทีนี้ครับ นี่ครับเผาไอ้เจาะหูก็ใส่เหล็กสีเผาถ่านครับ ใส่เหล็กไอ้นี่ครับเหล็กเส้นนี่ เผาถ่านเผาไฟมันร้อนเลยครับมาเจาะเลยครับนี่นะ มาแทงเลยครับ เหล็กก็บ่จำเป็นต้องแหลมก็ได้ครับใส่เหล็กหยังก็ได้ เพียงแค่เผาไฟแล้วมันร้อนก็คือ ทะลุของมันเองครับ ไฟกระสอบเป็นพลาสติก เจาะไปเลยครับนี่เจาะจนทั่วครับ เจาะหูระบายน้ำออก ครับเจาะนี่ เห็นว่านี่เจาะอยู่ประมาณนี้แหละครับความถี่ของห่างเลย เดี๋ยวเจ้าคือสอนแล้วเราจังไปปลูกครับทีนี้เอาไปตากแดดไปปลูก นี่ครับตอนนี้ก็จะใส่นี่แล้วแล้วครับ จัดแจงสถานที่เรียบร้อยแล้ว ใส่กระสอบ ห่างกันอยู่ประมาณสองเมตรถึงสามเมตรครับ ฮะ บ่นั้นบ่ นี่ครับ ห่างกันประมาณสองเมตรครับแต่ว่าของผมพื้นที่บ่พอนะเอาเมตรเดียวพอน่าจะได้อยู่
เปิด
ทีนี้เราก็รดน้ำครับทีนี้นะ เอา
เปิดได้
เดี๋ยวป้ารดน้ำก่อน
คน
รดน้ำมันสูงเลยครับ รดน้ำไว้ก่อนมันไปสอบเลย หืม
จะเอาไปแช่มังนุน
เออมามามาที่จะเทศที่ไหมล่ะ
จ้ะ
อืม
มีแต่ผู้ซอยเนาะ
เอาตาหมดเอา
เก่งมากเลย เอาไปเอาเทใส่สอบไม้เดี๋ยวมันก็ซึมลงลูก ไปเทใส่สอบไม้เลย
ว้าวขึ้นมาเลยคนหน่อย
โอ้หล่นหล่น
โอเค
อ่ะยิ้มใส่กล้องหน่อยเออ
สวัสดี เดี๋ยวฟังมันก็สวัสดี
เปิดเลยครับทีนี้ครับ เดี๋ยวคนหน่อยเปิดแล้ว
โอ้
โอ้ปงหายาวๆเลยนี่
ย
เดี๋ยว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 ป้าจับป้าจับคนหน่อยป้าจับน้องป้า
บอก
ให้ป้าจับเองนะ
โอเค อุ๊ยอุ๊ย เฮ้ย ปลูกแค่เลยวะ
นี่ครับเอาลงเลยครับ ลงกระปูประมาณเอาลงประมาณขอมือหนึ่งเลยครับ ก็ว่าฝนดินเดียวเขาจะมีแห้งขึ้น นี่โอ้ยไปไปเกี่ยวอะไรมาเทียนี่
โอ้อย่าไปดึงอย่าไปดึง
<laughs>
แต่ แต่ว่าไม่จะเป็น
มาคนหน่อยปูตัวนี้ ปูตัวนี้คนหน่อย
ห้า
รอเบิ่งดูของคนหน่อยจะขึ้นหรือบ่นี่
นี่
ครับพ่อ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวคนหน่อยป้าปูเองป้าปูเองเดี๋ยวมันจะตาย
เจ้า ปตาย
โอเคนะครับ
โอเค ตาขี่เป็นคนถมขีน
อืมเดี๋ยวมันจะตาย ใช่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 
ตา
เดี๋ยวเจ้าคือ
ถมขีนเลยบ่
มันจะได้กินวันเทียเลยเออทำดินเลย ตัวนี้สองเบียร์กันตาย
สองเบี้ย
ครับ มาตัวนี้มาทีนี้
จ้ะ
อืมป้าเจาะ เดี๋ยวเดี๋ยวป้าใส่เองป้าใส่เอง
ช่วยแต่ใช้
เบื่อมันออก ออกห้าแล้วครับนี่นะนี่
เดี๋ยวมันสิหักลูก
นะ เออ นะ นะทีนี้ โอเค นี่
พี่พี่มาพี่ลูกมาพี่มาพี่
ป๊าป๊า ตาโจ้หูมังเดียวดิ
หืม
แต่โจ้หูมังเดียว
โอตาเจ้าหู้นี่ละบ่ครับครับครับ
อืม
ตัวนี้เบี้ยตัวนี้ นี่ครับปลูกห่างกันเลยครับนี่นะ นี่
ป๊าป๊า
ถ้าเบิ่งครับอีกจักหน่อยจะมาเบิ่งกันอีกจักสามสี่มื้อเลยว่ามันจะขึ้นหรือบ่
ยังบ่ใช่บอกป๊าป๊า ป๊า ต้นยังบ่ใช่บอก
ครับครับยังบ่ใส่ตัวนั้นนะครับครับใช่ใช่ใช่ ยังบ่ใส่ อ่าตัวนี้ก็ปลูกต่อตัวนี้
ที่ปลูกตัวนี้
อ่าครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ครับเดี๋ยวจังเดี๋ยวทีแล้วเราจังพากันมาเบิ่งใหม่ครับ
ปวดนั้นลูกเพื่อน
ว่าจะคือจังใด
อยาก
สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้กันครับสวัสดีครับ
อยากปลูก